อันตรายของคุณแม่หลังคลอดที่รับประทานยาสตรีหรือว่ายาขับเลือด ยาสตรีหรือว่ายาขับเลือดนะคะ มีส่วนประกอบหรือว่าสมุนไพรต่างๆ มากมาย มีผลต่อตับและไตของคุณแม่หรือว่าคุณผู้หญิงหลังคลอดนะถ้าดื่มเป็นประจำ แล้วยาสตรีหรือว่ายาขับเลือดเนี้ยบางตัวนะคะ มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ถ้าคุณแม่ดื่มบ่อยๆ ดื่มเป็นประจำเนี่ยมีผลทำให้คุณแม่ติดเหล้าหรือว่าติดแอลกอฮอล์ได้นั่นเองค่ะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่ต้องการดื่มยาสตรีหรือว่ายาขับเลือด เพื่อขับน้ำคาวปลาถ้าเราดื่มในปริมาณที่มากไป ส่งผลทำให้มดลูกหดรัดตัว ส่งผลทำให้คุณแม่ตกเลือดหลังคลอดได้ ซึ่งเจอเคสมาแล้วนะคะ คุณแม่เนี่ยได้ตัดมดลูกเลย เนื่องจากกินยาสตรีขับเลือดเยอะจนเกินไปเลือดไหลไม่หยุดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นยาสตรีหรือว่ายาขับเลือดไม่แนะนำให้คุณผู้หญิงไม่ว่าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่หลังคลอดนำมาดื่มนะคะ เพื่อที่จะขับเลือดหรือเพื่อที่จะขับประจำเดือน เพราะอันตรายนะคะ ไม่ในระยะสั้นก็ในระยะยาวแน่นอนค่ะ